สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Tree Recording Studio เหมือนเดิมนะครับ คลิปที่แล้วพาไปดูห้องอัดใหม่แล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูห้องเก่าที่บ้านผมก่อน ห้อง Seed Mixing Studio นะครับ คือหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วของในห้อง Seed หลายๆอันอะจะถูกย้ายมาอยู่ใน Tree Recording Studio เยอะมาก มากถึงขั้นที่ว่าแทบจะหน้าตาห้อง control เหมือนกันเลยของอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ แล้วก็คือทุกสัปดาห์เนี่ยผมก็ต้องเข้าไป check up สัปดาห์ละรอบอยู่แล้ว ก็วันนี้ก็เลยว่าจะนัดเจ้าไอซ์ไป check up ด้วยกัน แล้วก็จะได้พาทุกคนทัวร์สภาพของต่างๆ แล้วก็ของที่ได้ใช้ในห้องด้วยนะครับ ไปด้วยกันเลยครับผม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีนัดนะครับ พี่ต้นได้ทำการเรียกตัวข้าพเจ้าไป <laughs> ไปที่ Seed Mixing Studio นะครับ คือเราจะไปดูความเรียบร้อยของ Outboard Gear อ่า พวกอุปกรณ์ Analog Hardware ต่างๆนะครับ ทุกท่านก็จะได้เห็นว่าเรามีอะไรให้บริการบ้างเมื่อตึกเปิดเนาะ พี่ต้นนัดบ่ายโมง เดี๋ยวเราออกเดินทางกันจ้าไปดู Outboard Gear
Tree Recording Studio.
เอาพี่เอา
อ่านแล้วนะอ่านแล้วนะ อันนี้ห้อง Seed Mixing Studio ครับ ก็เอ่อห้องนี้สร้างตั้งแต่ปีอะไรวะ สองพันสิบแปด ตอนนั้นกลับมาจากอเมริกาแล้วก็มาสร้างห้องนี้เนาะ ได้รับความช่วยเหลือจากคนมากมายจนเป็นห้องนี้มาได้ เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์กัน
ขออนุญาต ดูเพดาน
โอเค อันนี้แอมกีตาร์ครับ ถึงเวลาห้องอัดเสร็จจริงๆก็จะเอาให้ทุกคนไปใช้นะ อืม ให้พูดยังไงดีอ่ะ คือจริงๆซื้อไว้เยอะเนี่ย ส่วนหนึ่งเพราะเป็นมือกีตาร์ด้วย <laughs> แต่ว่าอีกเรื่องนึงคืออยากให้นักดนตรีที่มาใช้อ่ะมี sound หลายๆ sound ใช้ที่เป็น sound แบบแอมแท้ๆ เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีพวก modeler ใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่แบบเป็นดิจิตอลอย่างเงี้ย ซึ่งอันนั้นทุกคนหาเองได้
เออ
ใช่ไหมแต่คงไม่ใช่ทุกคนที่จะขนหัวแอมมาเอง
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีให้เผื่อคนอยากได้ sound ที่เป็นอนาล็อกนะครับ
ตอนนี้มี
ก็จะเนี่ย ก็จะมี sound Laney ก็จะเป็น sound ตระกูลคล้ายๆ Marshall เนาะ
อ่า
เออ แต่มันก็จะมีโทนที่แบบผมชอบมากกว่า Engl ก็จะเป็น high gain เลย เด็กแว้น
อ่า
เด็กเด็กเมทัลเนี่ย เนี่ยขี่มอไซค์มาแอนแอนเนี่ยได้เลย
<laughs>
ส่วน Victory ก็จะคล้ายๆพวก
ข้างบน
แอม Vox นะครับ จริงๆที่ซื้อส่วนหนึ่งเพราะว่าแบบมันมัน maintenance ง่ายกว่าเนาะ เพราะ แอม Vox จะอาจจะ maintenance ยากกว่านิดนึง โอเค อันนี้ outboard ครับ outboard จริงๆที่ใช้
เอาบอร์ด
outboard เนี่ยเพราะตอนตอนที่ฝึกทำงานอยู่อเมริกา ห้องอัดมันจะเอ่อเขาเรียกนะอัดขาเข้าอ่ะมันเป็นบอร์ดอนาล็อก
อ่าฮะ
เออเพราะฉะนั้นคอมเพรสเซอร์อะไรบนบอร์ดบางทีมันไม่มีเนาะอี
อืม
คิว บางตัวมันเสียงมันก็ยังไม่ใช่อะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยก็เลยมาแทนที่
อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าติดลม <laughs> ถึงเวลาสร้างห้องของตัวเองติดลมก็เลยซื้อมาบ้าง
<laughs> นี่ เต็มไปหมดเลย
<laughs> เคยชินอ่า
เออถ้าไม่คอมเพรสเซอร์มันเนี่ยคอมเพรสเซอร์ก็มีหลายตัว นี่ก็คอม นี่ก็คอม นี่ก็คอมคอม
เออ
นั่นก็คอมหลายตัว Channel Strip ก็มีคอมด้วยคอมเพรสเซอร์เยอะมาก แล้วบางตัวราคาก็ใกล้กันด้วย สาเหตุคืออะไรครับพี่ต้น
เสียงไม่เหมือนกันครับก็ก็จริงๆเขาเรียกอะไรนะพอเราเป็นงาน service เนาะลูกค้ามันมีดนตรีหลายแนวอ่ะเราจะมีเสียงแค่แบบเดียวให้เขาก็ไม่ได้
อืม
แล้วยังไม่รวมว่าจริงๆการที่มันมีไม่เหมือนกันซะทีเดียวเนี่ยมันจะทำให้คนต้องหัดตัดสินใจเลือกอ่ะ
อ่า
เออมันมันก็คือฝึกความคิดเราด้วยอ่ะหน่อยๆอ่ะ
อ่า
อ๋อแล้วก็ยังไม่รวมว่าเนี่ยสังเกตไหมสีสวย
ใช่เขาอยู่ด้วยกันนี่ สุดยอด
เนี่ยอย่างอันนู้นอ่ะเหมือนเรือดำน้ำเลย
มีให้เลือกใช้กันนะครับ หลังตึกเสร็จเนาะ
ใช่ฮะ ใช่ครับหลังตึกเสร็จ
จัดไป
ใช่
วิ่ง
อันนี้ Input Output ครับ ห้องนี้ตอนสร้างมันเป็นบอร์ดอนาล็อกเนาะมันต้องใช้ Input Output เยอะ ก็ห้องนี้ทำได้ตอนนี้เท่าไหร่วะ หกสิบแปด Input เจ็ดสิบ Output
อื้อหือ
ห้องใหม่ก็น่าจะเยอะกว่านี้
ห้องนี้เราออกแบบมาสำหรับส่วนใหญ่อยากให้อัดเป็น live session เนาะ
อยากให้อัด band พร้อมกัน
โอ
อยากให้อัด
้
band พร้อมกัน เพราะฉะนั้น Input Output มันใช้ได้เยอะ
เนี่ยเหลือๆเลย
ถ้ามีคนบอกว่าไม่พอเนี่ย พิจารณาตัวเองนะฮะ ไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะต่อไปก็คือ
<laughs>
Reverb เนาะ
ใช่ นี่
Reverb เนี่ยเอาพูดง่ายๆเลยคือคืออยากให้มีหลาย character ไว้ใช้อย่าง Big Tasty เนี่ย มันจะเป็น character ที่เสียงเหมือนจริงมาก บางทีแยกไม่ออกอ่ะ ส่วน Lexicon เนี่ย อันนี้รุ่น สี่แปดศูนย์ นะครับ รีโมทเนี่ยมันไม่ได้บอกรุ่น ตัวหัวจะบอกรุ่น สี่แปดศูนย์ เนี่ยเสียงจะเอฟเฟกต์จ๋าเลย แต่ว่ามันมันก็มี
อืม
character ที่มันเวียงเวียงดี ก็เลยแบบอ่ะเอามาให้เลือกใช้ทั้งคู่ ทั้งที่เป็นแบบเป็นธรรมชาติ กับเป็นเอฟเฟกต์จ๋า
ไม่มีสองตัวแน่นๆ
และกีตาร์นี้ ของสะสมส่วนตัวครับ <laughs> แต่ว่าพอถึงเวลาตึกเสร็จก็จะเอาส่วนหนึ่งไอ้ส่วนหนึ่งที่ว่าก็ประมาณเกือบทุกตัวแหละ ให้ทุกคนใช้
คือส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ใช่ อาจจะหายไปหนึ่งตัวสองตัวตอนแบบตอนให้ใช้จริง
อืมก็ครบนะ มีทุกทรงเลย
ใช่
Hollow Body
ก็ลำโพงมอนิเตอร์นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ พี เอ็ม ซี เนาะ ไม่ใช่อะไรหรอก
เป็น
คือใช้มานาน
ใช่
ใช้มานานก็เลยแบบ ตั้งแต่ก่อนมาไทยอีก ถ้าใครบอกว่า อ๋อ วินเทจป้ายยาแล้วไม่ใช่นะ ผมมาป้ายตัวเองตั้งแต่อยู่นู่นแล้ว เออ
<laughs>
วินเทจเขามาเป็นตัวแทนทีหลังนะฮะ ตอนไปห้องใหม่ก็จะมี พี เอ็ม ซี ตัวใหญ่ขึ้นให้ทุกคนใช้กันเนาะ
ใช่จะเป็นเมน
จะได้จะได้ฟังกันง่ายๆหน่อย
จะเป็นเมนขึ้นตรงนู้นคือตรงนู้น
ใช่ฮะ จะเป็นสองเสา ส่วนอะคูสติก
โอ้นี่
อะคูสติกนี่อาจารย์โยเป็นคนทำให้ครับ
ใช่แล้ว
แน่นอนว่าห้องใหม่อาจารย์โยก็เป็นคนทำเหมือนกัน ถ้าใครบอกว่าห้องนี้สวยนะ
อืม
ห้องใหม่ก็จะสวยเหมือนกันเพราะอาจารย์โยทำให้เชื่อมือคนนี้ได้
ใช่
ส่วนเรื่องซาวโอ้ไม่ต้องพูดอ่ะ ถ้าคนนี้ซาวไม่ดีนะ ไม่ต้องมีแล้ว acoustician นะเลิกเลิกเลิก
<laughs> นี่ อันนี้ห้องนี้ประมาณนี้ แต่ห้องนู้นก็คือระเบิดฟอร์มจากนี้อีก
ประมาณนู้น อ๋อ นึกว่าจะบอกว่าประมาณนู้น
<laughs> โธ่
อันนี้บอร์ดหลักห้องอัดครับ เอ่อ เอส เอส แอล เก้าสี่แปด เอ ดับเบิลยู เอส Delta ชื่อยาวจังเลย <laughs> จริงๆ บอร์ดตัวนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันดีงามของผมกับ Vintage Studio ตัวเนี้ยซื้อตั้งแต่สมัยที่
<laughs>
Vintage อ่ะ ยังไม่ได้เป็นตัวแทนเอาบอร์ดรุ่นนี้เข้าเลยนะ ผมซื้อรุ่น เก้าสี่แปด เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกของประเทศไทย แล้วหลังจากนั้นไม่นาน Vintage Studio ก็คือรับช่วงต่อเป็นคนดีลแบบนำเข้าบอร์ดตัวนี้ด้วย
ใช่ ใช่
ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะไม่ดูแลให้เรา ตอนนี้เขาก็เลยดูแลบอร์ดตัวนี้ให้เราด้วยนะฮะ
ใช่ เก้าสี่แปด จะเป็นแถบสีแดง แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินจะเป็น เก้าสองสี่
ก็ถ้าอยากให้เป็น เก้าสองสี่ ก็แค่ทาสีน้ำเงินปะ
ใช่ channel ก็จะหายไปครึ่งหนึ่งอะไรครับเนี่ย
ถุย
<laughs> กี่อินกี่เอาอะไรยังไงครับตัวนี้
เอ่อ ไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะ คือเห็น เห็นไม่
<laughs>
ไม่ เดี๋ยวสิ โอ้ย คือจะบอกสั้นๆว่าเนี่ยมี ยี่สิบสี่ fader ใช่ป่ะ แต่จริงๆอ่ะ มันได้ถึง
อ่า
สี่สิบแปด in
สี่สิบแปด in เป็น fader studio เออสเตอริโอ
ถุย
นอนน้อยเลยครับอย่างเงี้ย
fader สเตอริโอครับ ก็คือไอเนี่ย อันนึงเนี่ย สอง channel นะ ซ้ายขวาได้ หรือจะแยกกันเป็นสอง layer ก็ได้ ทำได้เยอะมาก ถ้าคนไม่อ่าน manual เนี่ยใช้ไม่เป็นแน่นอน
ใช่
ซึ่งแน่นอนเจ้าของก็ไม่ได้อ่าน manual หรอก แล้วก็ยังใช้ไม่เป็นอยู่
<laughs> แล้วใครจะใช้เนี่ย
ชิบหาย Tape Machine นี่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 
โอ้ โห ยี่ห้อโอลาติ
ยี่ห้อ โอตาริโห
<laughs>
จริงๆอ่ะ เมื่อก่อนใช้ไม่เป็น จนตอนไปเรียนเบิร์กลีย์อาจารย์ป้ายยาครับ บอกว่าไม่ลองหัดใช้เหรอ แล้วเขาก็สอนเต็มที่เลย สอนเต็มที่เลยแล้วเป็นไงล่ะ ไอเราก็กดมาหนึ่งเครื่องเลย
<laughs> ซีดเลย
ซีดเลย แต่ว่าจริงๆคือเสียงมันพูดไงดีอะเสียงมันมีเอกลักษณ์อะก็เลยอยากแบบซื้อมาให้ทุกคนใช้กัน เพราะว่าเอกลักษณ์มันดีมาก
ฮะ
แบบมีเขาเรียกว่ามันมีความหนุบหนับ เออเสียงมันมีความหนุบหนับเนาะเผื่อใครชอบ
อืม
sound vintage sound เก่าๆเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้ป่นปี้ขนาดนั้นนะตัวนี้
ไม่ป่นปี้ครับ คือคือหลายๆคนเข้าใจว่าเทปอะป่นปี้ใช่ป่ะ ไม่ใช่นะ ในความเป็นจริงเทปมันแบบ มันแบบแตะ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 ให้เสียงมันนวลขึ้นเฉยๆ
อ่า
อันนั้นอ่ะคือลักษณะเทปที่เซตมาดีจริงๆ ถ้าเกิดเสียงแตกเลยอันนั้นมึงเซตไม่ดีครับ ไม่เกี่ยวกับกูครับ
พัง <laughs>
Tree Recording Studio.
อย่าลืมกดใช้กดแลกดตับตะไคร้ด้วยนะครับ
หลายๆคนงงว่าชงไปทำไมใช่ไหมฮะ นี่จริงๆเป็นหนึ่งในงานที่จะเกิดขึ้นตอนที่ตึกเสร็จนะครับ ถ้าเกิดเราเช่าห้องใหญ่ complimentary คือกาแฟดิบ เช้าละหนึ่งเหยือก
<laughs>
กาแฟนี่นะฮะ ผมจะชงเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมาเช่าห้องใหญ่ จะมี complimentary เป็นกาแฟพวกเนี้ย ทุกเช้าให้เช้าละเหยือกนะ ถ้าใครสนใจเช่าใช้ก็จะได้กินกาแฟฟรีด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะ กับการพาทัวร์ห้อง Seed Mixing Studio หวังว่าจะชอบบรรยากาศที่นี่กันนะครับ เพราะว่าตอนสร้างอ่ะผมอยากให้ที่นี่อบอุ่น เลยจะเป็นสี earth tone สีไม้ซะเยอะเหลืองๆ ถ่ายรูปทุกคนก็จะบอกสีเพี้ยนใช่ไหม แต่รูปมันสวยไง
เออ
เออ รูปมันสวยไม่พออบอุ่นเสร็จ มันน่าเอาไปลงต่ออ่ะ มันมันน่าทำงานอ่ะ
อืม
ก็หวังว่าห้องใหญ่จะได้ feeling นี้เหมือนกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้มีโอกาสมาใช้ห้องใหญ่กันนะครับ รอกันนะครับ สุดท้ายนี้ขายของก่อน ขายห้องไปแล้วเนาะ ขายก่อนว่า ยังทำ mixing อยู่จนกว่าห้องใหม่จะเสร็จ Seed Mixing Studio ยังรับงานอยู่ครับ ติดต่อถามกันมาได้นะฮะ งาน Mixing Mastering ส่วนงานสอนก็ยังรับอยู่เหมือนกัน รับเป็นสอนตัวตัวนะครับ มาสอนที่นี่แหละ บ้านอยู่พุทธมณฑลสายสอง ใครที่อยู่ลาดกระบังก็
ก็นั่งเครื่องบินแล้วโดดร่ม <laughs> อยู่ใกล้สุวรรณภูมินี่
ใช่ฮะยังรับสอนอยู่นะครับ คอร์สละสามวันละ สามพัน หัวข้อก็คุยกันได้เลย เพราะว่าเราสอนหลายเรื่องมาก อะไรที่เป็น Engineering Basic เราก็จะสอนหมดนะครับ Audio Engineering Basic นะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
นี่เสียงของท่านก็จะผ่านอุปกรณ์เหล่านี้ที่เราได้กล่าวอ้างไป บ๊ายบายจ้ะ อุ้ยขาวจังแล้วหน้ากูเนี่ย